สวัสดีครับแบทแมน
สวัสดีครับ
หัวไปโดนอะไรเนี่ยตรงหน้าผากอ่ะ
อ๋อ มันเป็นแผลเก่าครับ
อ๋อแล้วจะหายทันไหมเนี่ยยี่สิบอ่ะ
ทันครับ
ทันใช่ไหมครับเป็นไงซ้อมซ้อมยังตอนเนี้ย
ครับ ซ้อมแล้วครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสี่ต่อยวันที่ยี่สิบโอ้นานอยู่นะมีเวลาเตรียมตัวนานอยู่เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรดำเป็นไงบ้าง
ครับ นานครับ ก็เต็มร้อยครับ
ต่อยกันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งเดียวครับ
ไปแพ้เขาที่บุรีรัมย์ใช่ไหมมันแพ้ยังไงมันแพ้เพราะอะไร
ใช่ครับ แพ้ยกห้ามัน
แพ้เพราะ
ชิง ชิงดำครับเราตัดสินใจไม่เดินนะครับ
ชิงดำเหรอ เอาเหรออ๋อถ้าถ้าเดินเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะได้เอาแล้วไฟนี้ยังไงจะจะถอยหรือจะเดินดี
ครับ แล้วไฟต์นี้ก็ต้องเดินครับเดินอัดครับ
เหรอ เออหลายคนบอกว่าแบทแมนนี่ถ้าเดินเนี่ยจะถนัดหรือเปล่าเพราะว่าถนัดทรงถอยมากกว่าหรือเปล่าเรายืนยันว่าเราเดินได้
เดินได้ครับ
เดินได้ถอยเป็น
ครับ
ครบเครื่องเลยใช่ไหมฮะวันนี้ไฟนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ยี่สิบ
ครับ ร้อยสามห้า ครับ
เป็นไงเวทนี้
ก็ปกติครับ
ปกติว่าก็ต่อยเวทนี้อยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นแชมป์ช่องเจ็ดอยู่
ครับ ใช่ครับ
เอ่อป้องกันกี่ครั้งแล้วเนี่ยช่องเจ็ดแชมป์เส้นเนี่ยชนะใครบ้าง
สองครั้งครับ ชนะนักรบ
สองครั้งเลย
ครับ
แล้วชิงได้จากใคร
ชิงกับพี่ธนัญชัยครับ
อ๋อก็ยังไม่เคยเสียแชมป์ไม่เคยไอสะดุดล่าสุดก็เตะก้านคอ
นักรบ
นักรบอีกเป็นไงวันนั้นเต็มข้อเลย
ครับ เต็มข้อครับ
อ่าแล้ววันที่ยี่สิบนี่จะได้เห็นลูกก้านคออีกไหม
เห็นครับ
ได้เห็นนะ
ครับ
อ่ะก็ฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับวันที่ยี่สิบครับ
ก็ ฝากติดตามเชียร์ครับ ไปช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจครับ ก็ไปเต็มที่ครับก็ใส่เต็มแม็กซ์แน่นอนครับ
อืมอืม เราไปต่อยราชดำเนินไม่ได้ไปราชดำเนินนานแล้วนะใช่ไหมจำได้ไหมว่าต่อยราชดำเนินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ปีกว่าส
โหนานมาก
ปีกับสองปีได้แล้วครับ
จำได้ไหมต่อยใครอ่ะ
ต่อยกับชัยครับ
ชัยสสต้อย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะชัย
ครับ
อ๋อกลับไปเยือนเอ่อเวทีราชดำเนินอีกครั้งในรอบสองปีประมาณ
ประมาณนั้นครับได้ครับ
สองปีได้ โอเคขอบคุณครับน้องชายครับครับครับ